สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตะเกียงไฟไพ่ยิปซีกับรายการตะเกียงไฟเปิดไพ่ส่องดวงค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปคำทำนายประจำเดือนกันยายนของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ เข้าไปดูคำทำนายในคลิปได้เลยค่ะ แม่หมอขอขายของนิดนึงค่ะ ตอนนี้ตะเกียงไฟไพ่ยิปซีก็มีสติกเกอร์ลายแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสติกเกอร์ลายสายมูสำหรับใครชาวสายมูทั้งหลายที่ชอบการดูดวงหรือการพูดคุยกับแม่หมอ ไม่ว่าจะเป็นแม่หมอสำนักไหนก็ตามนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดสติกเกอร์ Sunshine Fortune หรือภาษาไทยแม่หมอสายมูไปใช้กันได้เลย สติกเกอร์น่ารักต้องถูกใจทุกๆคนแน่นอนค่ะ ราคาเพียง ห้าสิบ เหรียญเท่านั้นค่ะ สำหรับคำทำนายของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ก็ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยจะเป็นเดือนแห่งความเจิดจรัสแจ่มแจ้งมากๆในด้านการงาน มีโชคด้านการงานนะคะ เป็นช่วงแห่งการ มีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานครั้งยิ่งใหญ่ที่จะต้องลงมือทำใช้ความคิดสร้างสรรค์ เป็นงานอะไรที่ตัวเองจะต้องใช้เซนส์ใช้ความคิดของตัวเอง เป็นช่วงเดือนแห่งการหยั่งรู้ เป็นช่วงเดือนแห่งการสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอื้อนะคะ อำนวยอวยชัยให้พรให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ นอกจากนี้ใครนะคะที่มีโอกาสได้เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์นะคะ เช่นโหราศาสตร์นะคะ ไพ่ยิปซี เลขศาสตร์ หรืออะไรต่างๆนะคะ ที่จะต้องใช้เซนส์ใช้ความ มีลางสังหรณ์ใช้อะไรต่างๆ ตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย จะมีความเกี่ยวข้องตรงนั้นมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีก และทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ มีพรสวรรค์ มีความหยั่งรู้ เป็นไพ่แห่งแบบความเป็นเทพในด้านนั้นๆนะคะ มีความเก่งในด้านการเจรจา สื่อสาร การต่อรอง การทำอะไรที่ต้องใช้คำพูดนะคะ เป็นเดือนแห่งที่ดีมากๆแห่งการทำสิ่งเหล่านี้ หากใครทำอยู่นะคะเตรียมทำหรือกำลังทำมาโดยตั้งนานแล้ว เดือนกันยาเตรียมยิ้มเลยทุกอย่างจะเป็นไปอย่างราบรื่น ทุกอย่างจะดีเสริมดีแน่ๆนอนค่ะ แม่หมอขอฟันธงเลย นอกจากนี้แล้วนอกจากจะมีโชคทางด้านการงานแล้วนะคะ ยังมองเห็นถึงเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับแก่ผู้คนอีกด้วยนะคะ ในเดือนกันยาค่อนข้างดีเลยเตรียมรับมือเตรียมรับความดีความสุขความดีงามเหล่านี้ไว้เลยนะคะ มาดูในเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเช่นเดียวกัน เป็นการเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองอย่าง อย่างอย่างอย่างแบบ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้นะคะไม่ได้จากทางอื่นแน่นอนไม่ต้องหวังจากเรื่องการเสี่ยงโชคลาภนะคะการเสี่ยงเสี่ยงโชคลอตเตอรี่หวยหุ้นอะไรต่างๆไม่ได้นะคะมองจากการทำงานจากได้ได้เงินเนี่ยจากการทำงานจากการทำล้วนแต่เป็นอะไรที่ดีนะคะในช่วงเดือนกันยาจะทำเงินได้อย่างมากนะคะ เหมือนใช้มือเนี่ยปั้นเงินผลิตเงินออกมาเองเลยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าใครขยันเดือนกันยามีโอกาสรวยมีโอกาสเก็บเงินได้เป็นเงินก้อนใหญ่แน่นอนค่ะ มาดูในเรื่องของเพื่อนระวัง <laughs> เพื่อนฝูงนะคะคนสนิท เงินหมุนไม่ทันเข้ามาหยิบยืมเข้ามาขอนะคะโดยที่อาจจะทำให้ในส่วนการเงินของเรามันบกพร่องไปตรงนี้นะคะมองเห็นถึงการหมุนเงินไม่ทันมองเห็นถึงการชักชวนชักจูงไปลงทุนไปอะไรบางอย่างเพื่อให้ไปกู้สถานการณ์ของเขาก่อนจะทำคิดให้ดีนะคะคิดไตร่ตรองให้ดีให้มากๆนะคะว่าโอเคตรงนี้เพราะว่า เพราะว่าจริงๆแล้วสำหรับทุกคนเลยไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ชาวลัคนาราศีกันนะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงลองดูว่าตรงนี้มันน่าเสี่ยงน่าลงทุนไหมนะคะ มาดูในเรื่องของครอบครัวบ้าง ครอบครัวเนี่ยดูแล้วส่วนใหญ่ ในเดือนกันยายนนี้ทาง ทางทางครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ ที่บ้านเนี่ย ผู้หญิงเนี่ย จะเก่ง ฉายแววเด่นออกมาจะเป็นเดือนที่ผู้หญิงในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณแม่พี่สาวน้องสาวหรือใครก็ตามที่เป็นผู้หญิงในบ้านค่อนข้างที่จะมีโชคด้านการงานเป็นประหนึ่ง working woman นะคะทำอะไรก็ปังทำอะไรก็ดีในเดือนกันยานะคะเดือนนี้ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะเป็นเดือนที่รู้สึกการงานเนี่ยจะเด่นกับตัวเองแล้วยังเด่นกับบรรดา พ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของบุตรบริวารนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะใครที่มีลูกลูกเรียนอยู่สอบอยู่ค่ะแม่หมอ รับรองเลยในเดือนกันยาเขาทำออกมาได้ดีอย่างแน่นอนนะคะหรืออีกในหนึ่งอาจจะหมายถึงว่าบุตรบริวารทำการสอบเข้าที่ทำงานหรือเข้าราชการได้หรือ เรียนมหาวิทยาลัยหรือเรียนอะไรอยู่แล้วก็มีการสอบผ่านนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในที่ทำงานนะคะมีโอกาสได้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของบุตรบริวารเนาะ ต่อมา มาดูในเรื่องร้ายๆบ้างในเดือนกันยาเนี่ยคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดค่ะเพราะว่าในเดือนกันยายนจะต้องมีปากมีเสียงมีการทะเลาะวิวาทมีการทำให้เสียใจมีการแตกแยกเกิดการแตกหักเกิดขึ้นได้กับคนรักนะคะมีอะไรพูดคุยพูดจากันดีๆไม่ใช่แค่คนรักอย่างเดียวยังมองเห็นเป็นถึงหุ้นส่วน partner ด้วยนะคะมีอะไรคิดหรือคุยกันดีๆใช้เหตุผลนะคะใจเย็นๆกันทั้งคู่นะคะแต่ให้ระวังกับตัวเองนี่แหละระวังอะไรระวังการคาดหวังการเสียใจนะคะยิ่งคาดหวังยิ่งเสียใจแน่นอนเพราะฉะนั้นในเดือนกันยาเนี่ยพอเห็นว่าดวงเป็นแบบนี้ปุ๊บคนที่เป็นศัตรูเป็นอริของเราดันเป็นคู่รักหรือเป็นคนใกล้ตัวของเราแล้วนั้นเราจะต้องทำการระมัดระวังแล้วก็ไม่ให้พยายามไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นนะคะอยากแนะนำนะคะเป็นการแก้เคล็ดก็ได้หรือเป็นการเสริมก็ได้นะคะในดวงของที่เกี่ยวกับความรักเนี่ยดาวที่เสริมคือดาวศุกร์อยากจะให้ทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำนะคะตามกำลังวันศุกร์ก็คือยี่สิบเอ็ดเช่นน้ำยี่สิบเอ็ดขวดยี่สิบเอ็ดแพ็คนะคะนำไปบริจาคนำไปถวายถ้าถวายได้ในวันศุกร์ยิ่งดีแต่ถ้าไม่ได้ไม่บริจาคไม่ได้ไปไม่ได้ในวันศุกร์เนี่ยเพราะว่าไม่สามารถออกจากเคหสถานได้เลยค่ะก็บริจาคเป็นเงินก็ได้จะโอนอะไรอย่างนี้ก็ได้ลงท้ายด้วยยี่สิบเอ็ดในวันศุกร์ก็จะดีมากๆนะคะให้กับคนที่ขาดขาดแคลนได้ทุกอย่างทุกที่เลยนะคะจะเป็นคนจะเป็นสัตว์นะคะจะเป็นทางวัดจะเป็นโรงพยาบาลมูลนิธิต่างๆได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้ายิ่งทำให้กับคนที่ขาดแคลนความรักจะยิ่งดีมากๆเช่นสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งหรือเด็กกำพร้าหรือบ้านพักคนชราเพื่อที่จะได้เสริมดวงความรักให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะต่อมายังหนีไม่พ้นเรื่องคนรักอีกนะคะ มีโอกาสทำให้เสียใจหรือมีโอกาสเจ็บช้ำน้ำใจจากคนรักมีโอกาสใครที่มีแฟนมีคนรักมีเนื้อคู่มีโอกาส เลิกรากันใครที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วหรือแล้วก็ตามระวังให้ดีมีโอกาสเสียใจเจ็บช้ำน้ำใจจนถึงขั้นหย่าร้างเลยก็มีนะคะยังไงข้อเดียวกันกับเมื่อสักครู่เลยให้ทำการแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาอย่างที่แม่หมอบอกไปก็จะดีขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูต่อ ระวังอุบัติเหตุนะคะในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังยังไม่พอระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางการเดินทางไกลการขับรถเองนะคะการที่เรา ประมาทเห็นจากการประมาทเลินเล่อนะคะการลื่นการล้มการตกจากที่สูงให้ระวังให้ดีเลยนะคะอาจทำให้เสียสุขภาพได้เงินกำลังดีงานกำลังเด่นอย่าให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นอุปสรรคขัดขวางได้นะคะ ในเรื่องของความ สบายใจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่จะมีเรื่องให้ต้องเจ็บปวดใจก็ยังคงวนวกกลับมาในเรื่องของความรักเนื้อคู่ชาวลัคนาราศีกันในเดือนกันยายนเนี่ยนะคะเรื่องความรักอาจจะดูบกลงไปหน่อยนะคะความสุขความสมหวังจะไม่ค่อยเป็นไปอย่างนั้น สิ่งที่แม่หมออยากจะแนะนำคือตามดวงขึ้นมาแบบนี้ไปเสริมแก้เคล็ดตามที่หมอบอกแบบนั้นแล้วอยากให้มีการสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีด้วยเสริมยิ่งขึ้นไปนะคะตามกำลังวันเกิดตัวเองก็ได้ทำในวันพระก็ได้วันเกิดตัวเองก็ได้นะคะหรือจะเป็นวันทุกๆวันศุกร์ก็ได้นะคะจะได้ให้ทุกๆอย่างมันดีหรือมันลงตัวยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะระวังในเรื่องของมือที่สาม ใคร ที่แอบคุยกับใครอยู่ผิดศีลนะคะตัวเองห้ามนะคะหรือถ้าใครที่คิดและเอ๊ะรู้สึกได้กลิ่นมันได้กลิ่นตุๆค่ะแม่หมอระวังแล้วก็ให้จับจ้องให้ดีแต่ให้คุยกันด้วยเหตุผลเราต้องอยู่เหนือเขาอย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะคะอาจจะเป็นเรื่องงานหรืออะไรก็ได้แต่ก็เฝ้าระวังดูแลดูเขาให้ดีเท่านั้นเองนะคะเราจะได้ไม่ต้องพลาดหรือต้องเสียใจในภายหลังนะคะถ้าอยู่กับคนไม่ดีเนาะแต่ถ้าหากเขาไม่มีอะไรก็ขอให้จงเชื่อใจอย่าหวาดระแวงเดี๋ยวสิ่งเหล่านั้นมันจะเป็น หนามกลับมาทิ่มตัวเราเองนะคะ ต่อมามาดูในเรื่องของการงานมีโอกาสที่การงานจะเด่นจะปังใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษามีโอกาสได้เจริญก้าวหน้ามากขึ้นมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างแดนมากขึ้นอาจจะได้ไปเดินทางไปต่างประเทศหรืออาจจะได้ทำงานข้ามประเทศข้าม จังหวัดข้ามภาคก็เป็นได้นะคะบอกว่าเอ๊ะเดือนกันยายังเดินทางไม่ได้เลยอะค่ะยังดูไม่เห็นว่าจะได้เดินทางเลยจะหมายถึงอย่างนั้นได้ยังไงอ้าววิดีโอคอลก็มีนะคะก็อาจจะมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่อยู่ต่างประเทศก็เป็นได้หรือมีการดิวหรือติดต่อเจรจางานกันนะคะจากคนทางไกลนั่นเองและถ้าใครที่ยิ่งทำงานเกี่ยวกับพื้นที่เกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะเกี่ยวกับบ้านจะยิ่งเด่นมากๆในช่วงเดือนกันยา อาชีพนั้นจะส่งเสริมมากๆเซลล์ขายบ้านอะไรอย่างนี้นะคะในเดือนกันยาชาวลัคนาราศีกันเนี่ยจะปังมากๆจะขายออกขายดีค่ะนะที่ดินอะไรที่มีอยู่ที่อยากขายก็จะสามารถขายได้นะคะ มาดูในเรื่องของโชคลาภบ้างนะคะ โชคลาภได้จากการงานอีกแล้วนะคะแต่เป็นลาภที่แบบมาเป็นก้อนนะอย่างเช่นแบบถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจมีโอกาสที่จะได้งานก้อนใหญ่งานโปรเจกต์ใหญ่นะคะหรือได้กำไรดีนั่นเองนะคะไม่ค่อยมีโชคลาภจากการถูกรางวัลหรืออะไรอย่างนี้แต่ไม่ต้องเสียใจไปได้ลาภจากการงานก็ถือว่าดีถือว่าเป็นอะไรที่ประเสริฐแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะให้ระวังนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอ การทำงานหักโหมนะคะ ทำให้ร่างกายไม่มีการ refresh ไม่มีการ repair ไม่มีการ reboot ที่สมบูรณ์นะคะ อาจจะทำให้มันสะสมแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายแย่ได้นะคะ ยังไงก็แบ่งเวลาให้ถูกแล้วก็พยายามหาเวลาดูแลตัวเอง กินอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะมันทำยากค่ะ แม่หมอก็ทำยังไม่ได้เลย แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาช่วยกันแล้วก็ทำให้มันได้นะคะ บทสรุปโดยรวมแล้วเดือนกันยายนชาวลัคนาราศีกันนะคะ ยังไงก็เด่นแล้วก็ปังในเรื่องหน้าที่การงานอย่างแน่นอน มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียจะมีสิ่งต่างๆบรรเจิด มี passion ในการทำงาน ขอให้การงานเจริญก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เรื่องอื่นๆที่เป็นปัญหาเข้ามาทำการแก้ไขปรับปรุงจัดการให้ดีและสิ่งที่สำคัญที่สุดสตินะคะ มีสติยังไงทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ค่ะ ค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะรู้ดวงชะตาโดยละเอียดของแต่ละคนนะคะ ของตัวเองหรือของใครก็ตามที่อยากเจาะรายละเอียดลงลึกๆนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาทำการจองคิวนะคะ ได้ที่ แอท ซันชาย เก้าห้าหก ค่ะ ซึ่งไลน์นี้นะคะจะเป็น ไลน์ Official ไว้คอยตอบพูดคุยกันระหว่างแม่หมอแล้วก็ลูกดวงนั่นเอง สำหรับใครที่สนใจเข้ามาทักจองได้เลยนะคะ มีแอดมินคอยตอบให้อยู่ตลอดเวลาค่ะ อ้อ แล้วก็ทางเรานะคะทำคลิปดูดวงทำนายดวงเนี่ยได้ครบทุกลัคนาราศีเลยนะคะ ทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้ในช่องได้เลยนะคะ แล้วก็แม่หมออยากจะขอกำลังใจนะคะ เล็กๆเพียงน้อยๆของท่านนะคะ เพียงร่วมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอหรือจะแชร์ไปเป็นความรู้ให้กับใครที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นดวงราศีใดก็ตามนะคะ เผื่อจะเป็นแนวทางให้กับคนอื่นได้ และอีกหนึ่งสำคัญก็คือกดติดตามช่องไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดดูดวงนะคะ อื่นๆเพิ่มเติมในเดือนถัดๆไปนะ ขอกำลังใจเพียงเท่านี้นะคะ ทุกๆคนขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เตรียมพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ